สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Car Review ที่เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมรีวิวแบบเจาะลึกวันนี้เรามาเจาะลึกกับรุ่น 2026 Mahindra Thar 4x4 ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งทั้งสมรรถนะและดีไซน์นั้นน่าสนใจมากๆ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Thar 2026 ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้มีความดุดันมากขึ้น ด้วยกระจังหน้าใหม่ที่ออกแบบให้จับตา พร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ LED ที่ทำให้รถดูทันสมัยและแข็งแกร่ง ตัวโคมไฟโปรเจคเตอร์เสริมทั้งเรื่องของสไตล์และประสิทธิภาพในการขับขี่กลางคืน ช่วงล่างสูงพร้อมซุ้มล้อที่ขยายกว้างและยางขนาดใหญ่ช่วยเน้นย้ำความเป็นรถลุย หรือถนนขรุขระที่สำคัญคือมีตัวเลือกทั้งหลังคาแบบฮาร์ดท็อปและแบบเปิด ซอฟต์ท็อปทำให้ผู้ขับขี่ปรับรูปแบบได้ตามใจไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือออกทริปสำหรับด้านท้ายมีล้ออะไหล่ติดตั้งบนประตูท้ายพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเสริมบุคลิกของ Thar ให้โดดเด่นในตลาด ภายใต้ฝากระโปรง Thar 2026 มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลายทางเพื่อให้ครอบคลุมทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยแบบเต็มที่ เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบให้แรงบิดและการตอบสนองที่ดีส่วนเครื่องดีเซลขนาด 2.2 ลิตรมุ่งเน้นที่ความทนทานและแรงบิดที่สูงในรอบต่ำ เหมาะสำหรับเส้นทางลุยขับผ่านโคลนหินหรือทางลาดชันตัวส่งกำลังเลือกได้ทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรืออัตโนมัติ 6 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมเกียร์ชุดทดต่ำ Low Range ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่จัดการกับทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Thar 2026 ได้รับการอัปเกรดให้ดูหรูขึ้นแต่ยังคงความแข็งแรงของรถลุย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมเสียง โทรและระบบควบคุมความเร็วได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย หน้าจอระบบ Infotainment ไซส์ใหญ่รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ทำให้ความเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือและระบบนำทางเป็นเรื่องง่าย เบาะโดยสารนั่งได้สบาย 4 คนมีพื้นที่วางขาและศีรษะที่ดีซึ่งช่วยให้การเดินทางไกลไม่ใช่เรื่องทรมาน ช่องเก็บของแก้วน้ำและจุดใช้งานอื่นๆ ถูกจัดวางมาอย่างเหมาะสม เรื่องความปลอดภัย Thar 2026 ไม่ได้ละเลยมีระบบถุงลมนิรภัยคู่ ABS กับ EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์ และเทคโนโลยีป้องกันพลิกคว่ำโครงสร้างตัวถังที่เสริมความแข็งแรงช่วยปกป้องผู้โดยสาร พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ช่วยถอยและกล้องมองหลังสำหรับใช้งานในเมืองหรือที่แคบ สำหรับการลุยหนักมีฟีเจอร์ช่วยการขึ้นลงเขา Hill Hold and Descent Control ซึ่งช่วยให้การขับขี่ในทางชันไม่ใช่เรื่องยาก สมรรถนะในการลุยถือว่าน่าสนใจมาก Thar 2026 มีระบบช่วงล่างแบบอิสระที่ด้านหน้าและมัลติลิงก์ด้านหลัง ทำให้การขับขี่บนทางขรุขระนุ่มขึ้นและมั่นคงมากขึ้น มุมเข้าออกและมุมรอด Approach Departure Break Over ถูกปรับเพื่อให้ข้ามอุปสรรคได้ง่ายขึ้น ระบบโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ เช่นโคลนทรายหรือหินช่วยให้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะถนนแบบไหน Thar พร้อมออกไปกับคุณ ในด้านการใช้เชื้อเพลิงและประสิทธิภาพ Thar 2026 ได้รับการปรับจูนเพื่อให้เหมาะทั้งในเมืองและการเดินทางไกล เครื่องยนต์ถูกออกแบบให้ส่งกำลังได้ดีและประหยัดในระดับหนึ่งเมื่อใช้งานทั่วไป พวงมาลัยให้ feel คมเบรกให้แรงหยุดที่ไว้ใจได้ในหลายสภาพถนน ความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันที่ Thar มอบให้ก็คือระบบปลดล็อกแบบกุญแจอัจฉริยะ ปุ่มสตาร์ทอัตโนมัติระบบปรับอากาศอัตโนมัติไฟภายในแบบ LED และอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับคำสั่งเสียง นอกจากนี้ยังมีออปชั่นเสริมอย่างราวหลังคา ตะขอพ่วงลาก และแผ่นป้องกันใต้ท้องรถซึ่งช่วยเสริมภาพลักษณ์รถลุยแบบครบเครื่อง ไม่ว่าคุณจะไปแคมป์ขับทางวิบากหรือใช้งานในเมือง โดยรวมแล้ว Mahindra Thar 4x4 ปี 2026 คือรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานสมรรถนะแรงลุยกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว มันไม่ใช่แค่รถลุยเฉพาะทางอีกต่อไป แต่สามารถเอาไว้ใช้งานในเมืองขับออกต่างจังหวัดและลุยเส้นทางจริงจังได้ด้วยใครที่มองหารถที่ทั้งหล่อทั้งลุยและครบเครื่อง Thar 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe ช่อง New Car Review เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ